ค่
ครับสวัสดีครับเซียนเตี้ย
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียง
ะ
ครับ
สื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค
มื้อนี้มาเฮ็ดโรงทานเนาะค่ะเนาะ
ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
มื้อนี้ได้โอกาสดีมาเฮ็ดโรงทาน
อ่า
ค่ะ
ครับ
ก็ได้บุญแล้ว
แม่น
ได้บุญกลับมาแล้วก็
แม่น
สิเอาโชคลาภนำเซียนเตี้ยแล้วบาดนี้พี่น้อง
แม่นครับ
คือจั่งว่าเลขลูกค้ากลับมาถูกสามตัวอีกบ่ค่ะ
ครับ ครับงวดนี้เพิ่นมาถืกโต๊ด งวดนี้
โอ
อื้ม
ครับเพิ่นมาถืกโต๊ดสามตัว
อืม
519 นั่นแหละครับ
ครับใช่ครับผม
โอ้
ได้เท่าใดตัวใดคะ519โอ้มันออก951บ่
มันออก 951
951
โอ้เขาคือสูตรแม่นแท้
ครับ ครับ
สามตัวแตกพี่น้อง
ที่ ที่ว่าถูกจนปลดหนี้บ้านปลดหนี้รถอันนี้ใช่คนเดียวกันไหมครับผม
แม่นครับผม
โอ้กลับมาแล้วนะฮะ
ครับ ครับเพิ่นกลับมาแล้ว
อื
ครับ
หลังจากบ่ได้ตามหลาย
ม
ครับบ่ได้ตามรายงวดว่าหั้นบัดนี้
งวดเนาะ
ครับ
พอเพิ่นได้โต๊ดเพิ่นก็มาแสดงความดีใจเพิ่นก็เลยแวะมาหา
โอ
ครับ
้
อืม
เพิ่นก็เลยแวะมาหาก็เลย มันเป็นจั่งใดก็เลยขอสูตรเพิ่นเบิ่ง
ลองเอามาแก้ตัวใหม่
ครับ
งวดนี้เซียนเตี้ยขอสูตรเลยใช่ไหมครับ
เนาะ
แม่นครับผม
ขอสูตรเฮ็ดเองเลยบ่
ขอสูตรเลยว่ามันเป็นจั่งใดความลับซั้นดอกว่าก็เลยว่าขอสูตรเบิ่งแหน่
อ่า
ครับ
เอาเองเลย
เอา <chuckles> เพิ่นก็เลย
เฮ็ดเอง
จับให้ครับ
อืม
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นก็เลยจับให้ดึงให้แล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้ก็คือว่า เขาก็ถูกเป็นประจำแล้วทีนี้
ครับ
เขาก็มาบอกแต่เซียนเตี้ยนะครับ
ครับ
บอกเฉพาะตัวเลข
ครับเพิ่นก็
อ่า แล้วทีนี้เซียนเตี้ยก็เลยขอสูตรมาเลยเขาก็ไม่ห่วงใช่ไหมครับ
ครับผม เขาไม่ห่วงครับ
เขาไม่ห่วงเนาะ
ครับ
อืม
เขาก็มานั่งคุยกันมาคุยกันแล้วมาอธิบาย
ครับ
ครับแต่ว่าการที่เขาจะดึงออกมามันต้องมีเซนส์ ครับ
แบบไหนครับผมเซียน
เพราะว่า สูตรมันมาหลายตัวของเขาเป็นตาราง เขามาเป็นตาราง
อื
แล้วมันมีหลายตัวแต่เขาถูกบ่อยเพราะว่าเขามีเซนส์ที่ดึงออกมาถูกตัว
ม ครับ
อืม
อื
นะ
ม
ถ้า FC คนไหนอยากจะไปดึงก็ได้แต่ว่ามันต้องแบบมีเซนส์จริงๆอ่ะหรือว่ามีดวงก็ได้เอาเนาะ
ครับ ครับ
ที่จะดึงออกมาถูก เพราะว่ามันจะเป็นตารางของเขา
อื
ครับ
ม
เนี่ยบางทีก็เข้า3ตัวบางทีก็เข้า2ตัว
ครับ
ครับแต่ว่า3ตัวนี่บ่อยมาก เขาว่าอย่างนั้นนะ
อืมสามส่วนมากจะเข้าสามตัวเหรอครับผม
ส่วนมากจะเข้า3ตัวครับ
ดีแล้วล่ะสามตัวแม่นโตดแม่นอันนั้นก็คุ้มค่าเนาะ
ครับ ครับ
ครับ
มันได้หลายกว่าสองตัวไหม
ครับ แต่เขาบอกอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าคนไม่มีเซนส์ดึงมามันก็จะไม่ถูก
ครับ
อืม
แต่คิดว่าเขาคงมีเซนส์นะครับ เขาถึงถูก เพราะว่าดูตารางย้อนหลังกับเขามันก็มีอยู่3ตัว
อืม ก็คือว่า ช่วงที่เขาหายไปนี่คือเขาหายไปไหนครับ
ครับ ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะว่าร้านเราตั้งอยู่กับที่ถ้าเขาไปเขามานี่เราไม่รู้ว่าเขาไปไหนเหมือนกัน
ครับ โอ้ก็เลยตามไม่ได้
ครับก็เลยตามไม่ได้
เซียนเตี้ยก็เลยเอาสูตรขอเลยใช่ไหมฮะ
ครับทีนี้เขาแวะมา
บ่พอเลาง่ายอืม
เขาก็เลยต้องขอสูตรเขาก่อน
อืม
เพราะว่าเขาก็มาคุยเล่น
อืม ครับ
ครับเขาดีใจนั่นแหละว่าเขาถูก
โอ้
อืม
เขา
เขาถูกเขาเลยมา
เขาเลยมา
อ๋อ <laughs>
<laughs> เขาไม่ถูกเขาก็เลยหาย
ใช่น่าจะใช่ เขามาซื้อข้าวด้วยครับเขามาซื้อ
อ๋
พ้อตัวยาก
ข้าว
อ
หลายเลยขอเฮ็ดขอสูตรมาเฮ็ดไคตัวเลาบ่แพง
ครับ ครับ ก็เลยขอสูตรมา
ครับ
ขอสูตรแต่แกไม่ได้ให้หมดนะครับแกให้แค่งวดนี้
อืม
งวดหน้าค่อยว่ากันใหม่
อืม
อื
ก็แกก็เขียนเป็นตารางมาให้
ม
ครับ
ครับ
เขียนเป็นตารางมาให้แล้วก็แกก็ดึ
อืม
อืมดึงสูตรออกมาให้ใช่ไหมครับ
งสูตรออกมาให้ดู ครับ แต่ครับแต่ผมดูแล้วถ้าเป็นผมคงดึงไม่ได้
โอ
อืม
ครั้บ
ครับ
เพราะว่ามันต้อง คนที่เขามีเซนส์เท่านั้น
สำหรับคนที่มีเซนส์เนาะเซียนเตี้ยเนาะ
ใช่ใช่ครับผม แต่งวดนี้ข่าวดีแล้วล่ะเขาดึงออกมาแล้ว
ครับ
ครับ เขาดึงมาให้เราแล้ว
ก็คือว่าเขาดึงมาให้แล้ว
ครับ
งวดนี้วิ่งตัวใดค่ะงวดนี้
ครับ ครับที่เขาจับมาได้ก็ 5 5 0 5 0 9ครับ
สูตรลูกค้า
อันนี้คือ
ครับ
เด่นเด่นของเขา
จ้า
แล้วเขาก็จับมาเป็นเส้นอีกก็คือ7 0
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ FC ครับ
5แล้วก็9 0 7ครับ อันนี้คือตัวที่ลูกค้าจับมานะครับไม่ใช่ผมจับ
เอา
ลูกค้าจับมา
เจ้าที่ว่าถือจนได้ปลดหนี้บ้าน
ครับผมเพราะว่ากันผมจับผมจะจับใส่หมัวคือกัน แต่ว่าอันนี้เขาอาศัยเส้นเพิ่นเนาะอาศัยเส้นเพิ่นเพิ่นมีเส้น
อันนี้คือชุดสามตัวใช่ไหมครับเซียนเตี้ย
ครับชุด 3ตัวครับแค่เนี้ย
อ๋อมีสามหาง
ครับมี3หางแกให้มาให้3หาง แค่เนี้ย
ครับ
ครับ
ชุด
งวดก่อนแกจับมา519
ครับ
ครับ
อื
มันอาจจะสลับกันอยู่แต่
ม
มันก็แล้วแต่เซน
ครับ
แกครับ
เราเอาความฝันประกอบอะค่ะ
แม่นครับบางทีเพิ่นก็เอาความฝันประกอบของเพิ่นไป
งวดนี้เพิ่นฝันไปค่ะ
ครับ งวดนี้ยังบ่ฝันครับแต่ว่าเพิ่นเอาเลขตารางมาให้ก่อน
โอ
ครับ
้
ครับ
ครับ
อืม แล้วเลขสองตัวนี้เขาจับมาให้ไหมครับผม
ครับ เลข2ตัวแกจับมาให้ก็คือตัดเล่นเลยครับ
ตัวใดค่ะ
นะครับนะ
อ่ะเซียนเตี้ยตัดให้ดูหน่อยครับ
ครับ อันนี้ แกเขียนมาเป็น5 9
ครับ
แล้วก็0 5
ครับ
อันนี้07
ตัดเอาในหัน
ครับผม
ขยับมาอีกก็ได้ครับ <laughs> มันเต็ม
มันติด ครับแกตัดมาแค่นี้นะ
นั่นแหละครับ
ครับอันนี้
เออเออ
เส้นจะมาเกิน
อันนี้เกิน
มา
จะเอาแค่นี้นะครับ
ส่วนตัวนะ
เอาเขียนไปเลยครับเขาเขียนมาก็เขียนไปเลยครับ
เขาเขียนมาเขาเขียนไปเลยใช่ไหม
ครับ58
58
แต่มันไม่มีในนั้นใช่ไหม
อัน นี้ลูกค้าเพิ่นเขียนมาให้แล้ว
58
โอเคครับ
58มันอยู่ในตารางก็คือตัวเนี้ย
โอเค
ครับ
โชว์หน่อยครับเซียนครับ
นี่นะครับ อันนี้คือเขาจับมา
อืม
ส่วนมากจะเป็นเลขตัวนี้ก็คืออยู่ใน3ตัวนี้
ครับ
ครับไอ้ตัวนี้ก็คืออยู่ใน3ตัวนี้เป็น0677ครับ เดี๋ยวว่า FC ชอบ75ก็แล้วแต่อันนี้คือ ลูกค้าเขาจัดมา
ครับ บนล่างใช่ไหมครับเซียนเตี้ย
ครับผม บนล่าง
ชุดนี้คือบนล่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่ว่าถูกจนซื้อบ้านซื้อรถปลดหนี้บ้านปลดหนี้รถคนนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับแกบอกว่าปลดหนี้
โอ้เขาบอกมาอีกทีใช่ไหมฮะเซียนเตี้ย
ปลดหนี้ก็ถูก ครับเขามาอีกทีคือลูกค้าเขามาคุยให้ฟัง
ครับ
ครับ
เราก็มานำเสนออีกต่อนึงเนาะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ครับ
ก็คือผมเห็นสูตรแล้วผมก็ โอ้โห
ชอบเลย
เยอะ <laughs> เยอะ
<laughs> แต่ว่า
อย่างเราไม่มีเซนส์นะพูดง่าย
โอ้
ครับ
แต่ว่าก็คัดลอกมาให้อยู่เนาะเซียนเตี้ยเนาะ
ครับถ้าแกจะถูกบ่อยๆเนี่ย เราก็ต้องดูว่าเขามีเซนส์แล้ว
ครับ
เขามีเซนส์ที่จับดึงออกมาได้นะประมาณเนี้ย
อื
นะ
ม
ครับก็คือเราก็คือเอาความเชื่อของเขา
ครับ
ครับเขาจับมาให้เรา509
ครับ
705แล้วก็907
ครับ
นี่ครับ นี่แหละ ครับ อันนี้คือเซนส์ของลูกค้านะครับ
ครับ
เป็นแนวทางแค่นั้นครับผม
เป็นแนวทางเนาะเซียนเตี้ยเนาะ
ครับ ครับเป็นแนวทางแค่นั้น
โอ้เป็นแนวทางนะครับ
เพราะแกถูกบ่อย
แกถูกบ่อยใช่ไหมครับ
ครับแกถูกบ่อยก็งวดนั้นแกมาแกก็ถูก3ตัวแต่ว่าก็มีหลุดบ้าง ครับมีหลุดอยู่
อืม
แล้วแกก็หายไป
ครับ
เพิ่งจะเจอกัน
เพิ่งจะเจอกัน
ครับเพิ่งจะเจอกันอีกรอบหนึ่ง
โอ้ก็เลยเซียนเตี้ยก็เลยขอสูตรเลย
ครับก็เลยขอสูตรว่ามันเป็นยังไงเอามาให้แล้วมันที่ไปที่มามันมายังไง
ครับ อื ม
เนี่ย
คือขออนุญาตถามนะครับเนาะ
ครับ
ไอตารางเราเนี่ยสามารถได้ทั้งปีไหมหรือว่าต่องวดครับผม
อันนี้ต่องวดครับ
ต่องวดใช่ไหมครับ
ต่องวดที่แกบอกมานะครับก็คือมันเป็น
ครับ
เลข แรงวันวันข้างแรมข้างขึ้นอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ครับ แต่รายละเอียดเนี่ย
ครับเพื่อความ
ผมก็ จำได้ครับคล้ายคลับคา
ชัดเจนเนาะ
แต่อันนี้ก็คือสรุปไปเลยก็คือว่าเอามาให้งวดวันที่16นี้ก่อน
ครับ
ครับ
แล้วมี ตัวเน้นเป็นพิเศษไหมครับผม
ครับ
สำหรับเลข3ตัวกับ2ตัวเนี่ยครับ
ครับแกเน้นตัวที่ขีดไว้เนี่ยครับ
509
509ครับ
คือตัวเน้นเหรอครับ
ครับ
509 คือตัวเน้นนะครับ
เน้น 509ครับ
เป็นเลขตารางนะครับผม
ใช่ครับ เป็นเลขตาราง
ครับเอาให้ FC แคปหน้าจอไว้นะครับ
ครับ
มีหลายกล้องอยู่เดี๋ยวค่อยๆวนไปนะครับ
ครับ อันนี้ก็คือแนวทางของลูกค้า
ไม่ใช่ของเซียนเตี้ยนะครับผมเป็นของลูกค้า
ครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ครับเป็นของลูกค้า
ส่วนมากจะถูก3ตัว
ครับ
3ตัวถูกเป็นประจำ
ใช่ครับสามตัวถูกเป็นประจำ
ครับ
เพราะว่าถ้าแกไปจับลอตเตอรี่แกก็จะได้สองตัว เนี่ย
อ๋อ
สองตัวล่าง
คือ3ตัวนี่คือ3ตัวหน้าลอตเตอรี่หรือว่า 3 ตัวเลขท้าย
ใช่สามตัวหลัง
อ๋อ3ตัวหลัง
สามตัวท้ายครับ
ครับผม
ครับ อันนี้คือเราก็อาศัยเซนส์แกก็เลย
ครับ
<laughs> เพราะว่า <laughs> มันเยอะขนาดนี้ผม จับมาไม่ไหว
เซียนได้ขอเบอร์โทรไว้บ่
<laughs> เขาถูกครับผม
<laughs> ครับผม
<laughs> ครับ
อ๋อครับ
เขาถูกจนปลดหนี้บ้านปลดหนี้รถนะครับ
ครับเบอร์โทรไม่ได้ขอไว้นะครับเพราะว่าแก นานๆแกก็จะมาทีหนึ่ง
ให้ผ่านเซียนเตี้ยเนาะ
ครับ
ครับผม
ครับ ก็คงจะ มีตัวเน้นให้ ถ้าจับมานี่มันก็เยอะ
ครับผม
อืมครับ
ครับ แกก็เลยจับมาแค่เนี้ย คือว่าขออาศัย เซนส์แกก็แล้วกัน
ครับ
ครับ
เพราะว่ามันจะได้
แต่
ไม่เยอะ
เราจะตามได้ทุกงวดไหมครับเซียนเตี้ยครับ
ตามได้ทุกงวดครับ
ก็คือเซียนเตี้ยก็จะ ได้เลขตารางมาตลอดใช่ไหมครับ
ครับ แกจะมาแถวนั้นแหละแต่บางทีแกก็ไม่เข้ามา
ครับผม
ถ้ามันเข้ามาปุ๊บแกก็จะมาหาเลย
ยังไงก็ฝากให้เซียนเตี้ยนะครับเป็นคนตามให้หน่อยนะครับ
ครับ ครับ ครับผมถ้าแกมาเนี่ยแกจะมาหาทันทีถ้าเลขแกเข้าอ่ะ
ครับ
ครับ
แล้วขอกระดาษเบิ่งใกล้ๆไหมคะ
ยังไง ก็ต้อง ฝากเซียนเตี้ยนี่แหละครับผมเป็นครับ
ครับเพื่อเป็นแนวทางในงวดประจำวันที่16
16
ครับ
นะครับผม ก็คือว่าไม่มีโค้งสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับเซียนเตี้ยครับผม
ไม่มีโค้งสุดท้ายครับตัวนี้ก็คือแกให้มาอย่างนี้เลยนอกจากแกจะฝัน หรือว่าเอามาประกอบกันอีกทีหนึ่ง
โอ้ ครับ
ครับแต่อันนี้คือเลขที่ ตัวที่แกยืนไว้เลย
ครับ
ครับเพราะว่าแกหาซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้เลย
หาซื้อตัวนี้เลยใช่ไหมครับผม905นี่ครับที่เน้นใช่ไหมครับ
ครับ ครับที่นี้นี่นะครับ
509 905
ครับ
705 907นะครับ
ครับ
ก็เป็น เลขตารางนะครับ
เลขตารางครับ
ก็ต้องฝากเซียนเตี้ยแหละครับผมเป็นคน
ครับ
สื่อกลางเนาะ
เดี๋ยวเป็นสื่อกลางให้ครับผม
ครับมาฝาก FC ทางบ้านนะครับผม
ครับถ้าแกมาก็จะได้คุยกัน
ครับ
นาน
ก็เลยขอสูตรเขาไว้ละแต่ยังเรียนไม่รู้เรื่องเลยหรือว่าไงครับผม
ๆครับ มัน พูดง่ายๆว่าตามตรงเลยคือมันหลายตัวเราไม่สามารถที่จะดึงออกมาหมดได้
โอ้ อ๋อ
<laughs> ก็คือแต่ละตัวนี้ เซนส์แกชอบตัวไหนพูดง่ายๆว่าเราก็ตามแกตัวนั้น เพราะว่าแกถูกบ่อย ถ้าให้ผมชอบผมก็ชอบอีกตัวหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย
แค่ถูก อ๋อ
ครับ
คือว่าเซียนแต่ละคนจะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับใช่ฮะเซนส์แต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
เซียน เซียนเตี้ยชอบตัวไหนเป็นพิเศษครับสำหรับสามชุดเนี่ยครับผม
สามชุด
สามหางเนี่ย
สามหางนี่ผมว่า05น่าจะมา
05
ครับ
แล้วสามตัวล่ะครับผม
ผมชอบเป็น เลข8
อืม
ครับ เป็น805ครับ
อืมไหนให้เซียนเตี้ยยกขึ้นให้ดูอีกรอบครับผมอันนั้นก็ได้ครับเซียนเตี้ยครับ
ครับ
อ๋อเอาที่ว่าลูกค้าจดให้
อันนี้ก็ได้
ครับอะไร
อ่ะอันนี้ก็ได้
จะเป็นลม
ขอดูอีกรอบนะครับผม
อืม
จะเป็นลม
นี่นะครับ อันนี้คือ แกเน้นตัวนี้ครับ
ครับ
09 509
509
509
509ครับ
อืม ครับถูกจนได้ปลดหนี้บ้านปลดหนี้รถเนาะ
ครับ
ครับผม
ก็ถามอยู่ว่าเอ้าถูกทีเดียวปลดเลยเหรอ
เออมันเป็นยังไง
แกบอกว่าไม่ใช่แกค่อยๆถูก ทีละแสนสองแสนอะไรประมาณนี้แกก็ค่อยๆ
อ๋อ อ๋อ นึกว่า นึกว่าถูกทีเดียวปลดหนี้เลย
ครับ ไม่
โอ้หลายงวดใช่ไหมครับ
หลายงวดครับแกค่อยๆถูกแกก็ค่อยๆไปปลูกครับ
อืมผมก็ตกใจว่า
ถูกมาเรื่อยๆ
ครับ
งวดเดียวนี้ปลดหนี้บ้านปลดหนี้รถไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ผมก็คิดอยู่เหมือนกัน <laughs> ก็คิดอยู่เหมือนกันว่าทำไมแกมีเงินไปปลูกเยอะจังแกทำไมแกถึงซื้อเยอะจังอะไรประมาณเนี้ย
อื ม คือแกถูกมาหลายงวด
เออ ใช่ครับแกถูกมาหลายงวดแกค่อยๆไปปลูกไปปลูกเนี่ย
โอ้
โอ้ ครับเพิ่งจะกระจ่าง
เพื่อความชัดเจนเนาะ เพิ่งจะกระจ่าง
<laughs> เพิ่งจะกระจ่างนะครับ
<laughs> ครับ
แล้วก็ว่าแก ไปได้มาจากไหน
ครับ
เนี่ยวันนี้แกก็เปิดเผยแล้วตอนเนี้ย
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของเซียนเตี้ยนะครับผม นะฮะ ถูกจนได้ปลดหนี้บ้านปลดหนี้รถเลยนะครับผม เอาแคปหน้าจอไว้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ